Canon Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกวางจะพาทุกคนมาพบกับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากทาง Canon ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสถาปนิก นักออกแบบหรือหน่วยงานต่างๆ ก็ต้องมีเครื่องมือที่ช่วยให้คุณภาพงานของคุณยอดเยี่ยมมากกว่าที่เคย และสำหรับคลิปนี้นะคะกวางจะพาทุกคนมา unbox เครื่องพิมพ์หน้ากว้างซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากทาง Canon นั่นก็คือนี่เลยค่ะ New ที เอ็ม Series นั่นเองค่ะนอกจากกวางจะพาทุกคนมา unbox แกะกล่องกันแล้ว จะมาแนะนำวิธีการประกอบชุดขาตั้ง และวิธีการประกอบชุดสแกนเนอร์ด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะมา unbox กันนะคะ กวางขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ New ที เอ็ม Series กันก่อนเลยค่ะ โดยเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง New ที เอ็ม Series นะคะ เป็นเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่จากทาง Canon โดยฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยครอบคลุมทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบหมึกพิมพ์ pigment กันน้ำ ห้า สี เทคโนโลยี Lucia ทรี ดี ให้ความคมชัดสวยงามและความคงทนของงานพิมพ์ และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับซีรีส์นี้ นั่นก็คือหมึกสีมาเจนต้าแบบใหม่ เพิ่มความสดใสในโทนสีแดงและงานพิมพ์โดยรวมค่ะ ระบบ Hot Swap Ink สามารถเปลี่ยนตลับหมึกสีที่หมดขณะพิมพ์งานได้ ทำให้งานพิมพ์ไม่มีสะดุดค่ะ มีขนาดตลับหมึกให้เลือกใช้งานได้ถึง สอง ขนาด นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร และ สามร้อย มิลลิลิตร เพื่อความประหยัดและต้นทุนที่ถูกลงค่ะ หัวพิมพ์เทคโนโลยีไฟล์ที่มีความละเอียดสูง ให้ความรวดเร็วในงานพิมพ์ และความทนทานในการใช้งานพิมพ์ที่มีปริมาณมากค่ะ ตัวประมวลผลข้อมูลรุ่นใหม่ แอล คอร์ Pro ทู ตอบสนองการพิมพ์และพิมพ์ได้เร็วขึ้นในงานพิมพ์ทุกรูปแบบค่ะ ระบบตรวจเช็คกระดาษ Semi Smart Media Handling เพิ่มความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลาในการโหลดกระดาษเข้าเครื่องพิมพ์ค่ะ ดีไซน์แบบใหม่ Flat Top Design รูปทรงเครื่องพิมพ์ที่ออกแบบมาใหม่ให้มีความสวยงาม และสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น หน้าจอทัชสกรีน แอล ซี ดี หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สี่จุดสาม นิ้วแบบปรับองศาได้ สะดวกในการตั้งค่าต่างๆ พร้อมแสดงปริมาณหมึกและกระดาษที่เหลืออยู่ค่ะ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง ยู เอส บี แลน Wi-Fi และ Wi-Fi Direct ค่ะ มีโปรแกรมช่วยในการพิมพ์ที่สะดวกใช้งานง่าย ทำให้งานของคุณเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เครื่องพิมพ์ในซีรีส์ใหม่นี้นะคะ แพ็กเกจเครื่องพิมพ์ที่ใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลที่ออกแบบมาใหม่ ลดขยะที่ย่อยสลายยาก รักโลกไปอีกค่ะสำหรับรุ่นท็อปอย่าง ที เอ็ม ห้าสามห้าห้า ก็จะมีฮาร์ดดิสก์สำหรับการพิมพ์งานผ่าน ยู เอส บี Drive ได้โดยตรงด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox เครื่องพิมพ์หน้ากว้าง New ที เอ็ม Series กันเลยดีกว่าค่ะ โดยเริ่มจากการเปิดฝากล่องขึ้นมาเลย ตัวเครื่องจะแพ็คมาแบบใหม่ค่ะ ใช้ลูกฟูกกันกระแทกแทนโฟม เน้นวัสดุที่นำกลับมาใช้ได้ใหม่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ยกลูกฟูกออกทีละส่วนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราแกะถุงพลาสติกออก เราก็จะเจอกับสติกเกอร์สีส้ม ให้แกะสติกเกอร์สีส้มออกจากตัวเครื่องให้หมด ทั้งด้านนอกและด้านในรวมถึงด้านหลังด้วยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็เอาตัวเครื่องออกจากกล่องได้เรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์ที่ให้มากับตัวเครื่องทั้งหมด ก็จะมีคู่มือการใช้งาน สายไฟ หัวพิมพ์ หมึกพิมพ์ชุดเริ่มต้น และตัวยึดกระดาษ Hole Stopper ค่ะ โดยตัวเครื่องของ New ที เอ็ม Series ออกแบบมาใหม่เพิ่มประโยชน์ใช้สอยและดูสวยงามทันสมัย น่าใช้งานมากๆค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประกอบชุดขาตั้งเครื่องนะคะ เอาละค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะชุดขาตั้งกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เรายกฝากล่องขึ้นมา จากนั้นหยิบอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีประแจสำหรับขันน็อต น็อต ขาตั้งซ้ายและขวา ขาตั้งส่วนกลาง กล่องเก็บอุปกรณ์ คู่มือการติดตั้ง และตะกร้าสำหรับรองรับงานพิมพ์ค่ะเริ่มจากการเอาขาตั้งส่วนกลางใส่ลงในช่อง ให้สังเกตให้ดีนะคะ จะมีตัว อาร์ และตัว แอล เพื่อบอกว่าด้านไหนด้านซ้าย หรือด้านไหนเป็นด้านขวา แล้วนำประแจที่ให้มาด้วย ขันน็อตให้แน่นทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หยิบขาตั้งทั้งซ้ายและขวาขึ้นมา แล้วก็ล็อกล้อไว้ก่อนนะคะ ให้ล็อกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เวลาประกอบขาจะได้ไม่เลื่อนค่ะ ทำการประกอบชุดตะกร้ารองรับงานพิมพ์เข้ากับขาตั้ง ต่อมาเราจะทำการประกอบตัวเครื่องเข้ากับชุดขาตั้งกันค่ะ ให้จับบริเวณตัวเครื่องตามภาพนะคะ จะได้จับได้อย่างถนัดมือและไม่เกิดอันตรายค่ะ ยกตัวเครื่องลงบนขาให้พอดีกับมาร์กจุดขันสกรู แล้วก็ทำการขันสกรูยึดตัวเครื่องพิมพ์ให้เข้ากับขา แล้วตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ สำหรับ New ที เอ็ม Series มีออปชั่นสแกนเนอร์ให้ซื้อมาติดตั้งและใช้งานเพิ่มด้วย เรามาแกะกล่องและประกอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากการยกฝากล่องและลูกฟูกออกมา แล้วเอาอุปกรณ์ออกมาได้เลย ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีทั้งชุดขาตั้งสแกน ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา เครื่องสแกน ตัวล็อกสายเคเบิล ปากกา ที่กั้นกระดาษหล่น สกรู ที่ขันสกรู และสายไฟค่ะ ถอดฝาครอบพลาสติกด้านซ้ายมือออกและนำชุดขาตั้งสแกนมาประกอบและยึดด้วยสกรู หลังจากยึดขาตั้งเรียบร้อย ให้นำฝาครอบมาประกอบกลับเข้าที่เดิมค่ะ ทำเหมือนกับด้านซ้ายเลยนะคะ ให้ถอดฝาครอบพลาสติกด้านขวามือ และนำชุดขาตั้งสแกนมาประกอบ และยึดด้วยสกรู หลังจากยึดขาตั้งเรียบร้อย ให้นำฝาครอบมาประกอบกลับเข้าที่เดิมค่ะ ด้านหลังจะมีรูสำหรับยึดสกรูข้างละหนึ่งจุด ให้ทำการขันสกรูให้แน่น เพื่อยึดเข้ากับเครื่องสแกนค่ะ ด้านข้างทางขวาจะมีรูสำหรับยึดตัวล็อกสายเคเบิล และที่เก็บปากกา ให้ทำการยึดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นติดตั้งตัวกั้นกระดาษต้นฉบับหล่นที่ด้านหลัง ติดตั้งที่กั้นกระดาษที่ด้านหน้า พอสังเกตจะเห็นเป็นแถบแม่เหล็กทางด้านซ้ายและขวา ซึ่งแถบแม่เหล็กสามารถปรับขนาดได้ตามความกว้างของต้นฉบับที่นำมาสแกนค่ะ หลังจากนั้นเชื่อมต่อสายไฟและสายแลน ต้องใช้สายแลนสองเส้น แยกแต่ละอุปกรณ์เข้าเราเตอร์ และอย่าลืมเก็บสายไฟให้เรียบร้อย โดยใช้ที่ล็อกสายเคเบิลด้วยนะคะ เท่านี้ค่ะ เครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon New ที เอ็ม Series ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วค่ะ